สวัสดีเจ้า เอฟซี วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวยมาสวน ทิพวรรณ จันทร์สวยมาเก็บบ่าโก้ยเจ้า บ่าโก้ย หรือว่าบ่าหมั้น แล้วก็คนไทยเปิ้นฮ้องว่าฝรั่ง <laughs> เนี่ย บ่าโก้ยบ่าหมั้นนะเจ้า บ่าโก้ยก๋าบ้านเฮานะเจ้าเนาะ อันนี้มันเป๋น ถ้าเป๋นบ้านเฮานี่มันจะในสีชมพูนะเจ้า แต่อันนี้มันจะเป๋นบ่าโก้ยพันธุ์นะเจ้า ต้นน้อยเดียว ปลูกไว้ก็ได้กิ๋นเจ้า เอฟซี นี่เหรอ งามขนาด งามนี่ เหมาะขนาดนี้เจ้า นี่ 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 ขนาดบ่ได้ห่อนะเจ้าเนี่ย ขนาดบ่ได้ห่อนะ ใส่ปิ๊งเลย ทิพวรรณ จันทร์สวยจะเก็บแล้วนะเจ้า นี่ นี่ เนี่ย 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 เอ๊ะ นี่ นี่ โอ้ย เอาอะหยังมาตัด นี่ อึบ อันแน่ๆ งามขนาดเลย นี่ ดู สวยสวย นี่ เอฟซี นี่ เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจะเก็บเผื่อเอฟซีเลยนะเจ้า เหมาะขนาด ไปตังปู๊นแหม นี่ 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 <laughs> อันนี้เอาถุงมาใส่ห้อยไว้นี่นะเจ้า ฝนตก อันนี้มันแก่นน้อยอยู่นะเจ้าเนาะ เนี่ย เดี๋ยวต้องหาซื้อกระดาษห่อนะเจ้า เอามาห่อมันหื้อมันงามๆ นะเจ้าเนาะ ไอ้ทิพวรรณ จันทร์สวยเก็บเผื่อเอฟซีเน่อ นี่ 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 มาแอ่วสวนนะเจ้า เนี่ย เก็บได้จะนักเลย เอาเนี่ย เยอะเลย เนี่ยเจ้า เยอะเลยเนี่ย ปาเอฟซีไปผ่อ นี่ ปามาผ่อตรงนี้ ตรงนี้ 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 เจ๊ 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 นี่ งามขนาดเลย นี่ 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 นี่เนาะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจะเก็บ เก็บ นี่ เหมาะเลย ใส่ปิ๊ง งามขนาดเลย นี่ ใผมักพ่อง เนี่ยกะเดียวกะ ไป ไปตวยทิพวรรณ เดี๋ยวเฮาไปแหมต้นนึ่งนะเจ้า ไปแหมต้นเน่อ ไปแหมต้นนะเจ้าเนาะ นี่ต้องใจ๊น้ำพุ แหมแก่นนึ่ง อันนี้น้ำพุนี้ได้หมดอี้ละ เด้อ เต็มเลยเนี่ย เออ เนี่ย เหมาะขนาดเลยนะเจ้า หวานหวาน กรอบตวย เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยเอาน้ำพุ น้ำพุแหมแก่นนึ่ง ไป เดี๋ยวเฮาไปตวยกั๋น มาแล้ว นี่ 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 เอฟซี ดูนะ นี่ เนี่ย หัน หันก่อเจ้า นี่ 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 สวยๆ เลย นี่ งามๆ สวยๆ เลยนี่เจ้า เนี่ยนะ เหมาะๆ เลย นี่บ่ต้องกั๋วเป๋นยุกเป๋นยา เพราะว่ามดไต่ยุบๆ ยับๆ <laughs> <laughs> มดไต่ยุบยุบยับยับอยู่นะเจ้านี่ เนี่ย เหมาะขนาดเลยนะเจ้า โอ้โถ โถ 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 มาตางนี้ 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 อันนี้ก็ อันนี้ต้นนี้นี่จะได้ 2 ปี๋ละ ต้นนี้จะใหญ่หน้อย จะได้ 2 ปี๋ละ ดูหน่วยเนี่ย สวยเลยอะ เอฟซี นี่ล่ะ สวยดีขนาด นี่ ตรงนี้ตี้มันจ้ำๆ แดดนี่มันจะบ่เป๋นหยังนะเจ้าเนาะ จะบ่เป๋นหยัง เหมาะขนาด นี่ เดี๋ยวทิพวรรณจะสวยเก็บบ่าก้วยก่อนเน่อ นะเจ้า จะเก็บ จะกิ๋นเผื่อเอฟซีตวย <laughs> กิ๋นเผื่อเอฟซีตวย เอฟซีอยู่ตี้ไหนกั๋นพ่องเจ้า ก็เติงหากั๋นเน่อ ส่งแรงอกแรงใจ๋ไปเถิงปี้น้องน้ำท่วมตวยนะเจ้าเนาะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวเหมาะขนาด ส่งแรงอกแรงใจ๋นะเจ้า ไปเถิงปี้น้องทุกพื้นที่เน่อนะเจ้าเนาะ ตี้ถูกอุทกภัย ประสบภัยน้ำท่วมปี๋นี้ทั่วกั๋นหมดนะเจ้า จะใดก็ทิพวรรณจะสวยก็เอาใจ๋จ้วยทุกพื้นที่เน่อ ขอหื้อผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะเจ้าเนาะ วันนี้เก็บบ่าก้วยก๋ากั๋นเน่อนะเจ้าเนาะ ถ้าอยู่ใก้ทิพวรรณจะสวยจะเอาไปฝากเอฟซีนะเจ้า ต๋อนนี้เต้าอี้ก่อนเน่อ โชคดีทุกท่านทุกคน สวัสดีเจ้า